คุณหนูมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งหนึ่งก็แล้วกันครับที่มีเรื่องราว พูดถึง มีเรื่องราวโจษจันเกี่ยวกับความพิศวงของบางอย่างครับแต่คุณหนูเนี่ยเขาไม่เชื่อณตอนนั้นเรื่องราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีที่ผ่านมามาพร้อมกับเรื่องสาวโรงงานเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองของเราในค่ำคืนวันนี้กับสายของคุณหนูนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้แล้วก็สวัสดีแฟนตัวยงนะครับสวัสดีแอดมินทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับเราติดต่อกับสายของคุณหนูได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณหนูนี่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อไม่ใช่ครับผม
<laughs> นะฮะคุณหนูตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
<laughs> อ่าภาคตะวันออกครับผม
อยู่ที่ภาคตะวันออกที่หนึ่งแสดงว่าไม่ระบุสถานที่
จังหวัดใช่ครับ
เพราะที่จะโทรมาเล่าอย่าบอกว่าทุกวันนี้คุณหนูยังทำงานอยู่ในโรงงานนี้
<laughs> อ๋อออกมาแล้วครับพี่แจ๊ค
อย่าบอกว่าออกมาด้วยเหตุผลนี้
อ๋อไม่ใช่ครับผม
<laughs> เออนะครับเพราะว่าภาคตะวันออกเนี่ยพูดถึง โรงงานนะครับพื้นที่อุตสาหกรรม เยอะมากนะ เออเราระบุเป็นกว้างๆก็แล้วกัน
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะคุณหนูกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ครับ อ่าเคยคุยกับพี่แจ็คประมาณปีหนึ่งแล้วครับผม
ประมาณปีหนึ่งที่นี่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมาเล่าเรื่องอะไร
เรื่องช่างตีมีดนะครับพี่แจ็ค
เรื่องช่างตีมีดใช่ไหม
ครับผม
อ่ะโอเคเผื่อใครที่ยังไม่เคยฟังเดี๋ยวลองย้อนกลับไปฟังเรื่องของคุณหนูช่างตีมีดนะ
ครับ
มาเรื่องนี้ครับสาวโรงงานเป็นยังไงคุณหนูเชิญเลยครับ
ครับก็สวัสดีทีมงาน The Ghost Radio นะครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ผมมีเรื่องสั้นๆในโรงงานนะครับก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ขอย้อนเรื่องราวไปนะครับประมาณเก้าปีครับผมเป็นนักศึกษาจบใหม่ครับตอนนั้นก็ อายุประมาณยี่สิบสามครับผม
ครับ
ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กจบใหม่อะครับเพิ่งทำงานโรงงานใหม่ๆเลยมันก็จะมีความหามความเหี้ยวอยู่ในตัว
อืม
ครับ แล้วก็ส่วนผมได้รับตำแหน่งนะครับก็คือจะเป็นวิศวกร ควบคุมการผลิตนะครับอยู่โรงงานแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกครับ
ครับ ครับ
ก็ผมขออธิบายโรงงานก่อนนะครับ ก็โรงงานก็จะมีโรงเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับเนื้อที่ก็หลายร้อยไร่นะครับ
อืม ครับ
ก็จะแบ่งเป็นสองโซนก็คือจะเป็นโรงเก่าและโรงใหม่ครับ
ครับ
ซึ่งพื้นที่โรงใหม่อะครับจะเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาแล้วก็ถูกทำโรงงานครับ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของตัวผมเองนะครับก็คือผมจะดูแลตั้งแต่ติดตั้งเครื่อง ทำการทดลองการผลิตแล้วก็ดูแลการผลิตนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของผม
ครับ
ซึ่งผมได้มีโอกาสนะครับเข้าไปประจำกะกลางคืนเนื่องจากไปตามปัญหาของกะดึก
อืม
ครับ ซึ่งพบว่ามันจะมีปัญหายอดการผลิตมันจะต่ำลงที่กะดึกครับ
ครับ
เมื่อผมเข้าไปในกะดึกผมก็เดินสำรวจตามเครื่องจักรไปเรื่อยๆครับ ก็สิ่งแรกเลยที่ผมไปเจอก็คือ
อืม
จะมีเป็นรูป พระติดอยู่ที่เครื่องจักรเกือบทุกเครื่องนะครับพี่แจ็ค
หมายถึงว่าทุกเครื่องจักรเป็นรูปพระ เป็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยมาแปะ
ใช่ครับจะมีสติกเกอร์พระ
เหรอ
ใช่ครับแปะไว้แล้วก็จะมีรูปอ่าเป็นพระองค์เล็กๆติดไว้ครับ
อ่า อ่า
ครับผมแล้วก็ ในส่วนของเวลาที่พนักงานเขาไปเข้าห้องน้ำหรือไปเบรกครับจะไปพร้อมกันหมดทั้งเป็นกลุ่มเลย
ครับ
ครับซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก ก็ผมก็เลยได้เข้าไปสอบถามกับพนักงานนะครับ ก็ เรื่องมันก็จะมีอยู่ประมาณสามคนนะครับที่น้องที่เจอเรื่องแปลกๆครับ
อืม ครับ
ก็คนแรกผม <coughs> ขอตั้งชื่อเป็นน้องเอนะครับ
ครับ
ก็ขณะที่น้องกำลังทำงานอยู่ครับเครื่องจักร
ครับ
ก็พบว่ามีเป็นผู้หญิงชุดขาว
อืม
ครับผมยืนอยู่หลังเครื่อง
อืม
ครับซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพื่อนของน้องที่อาจจะมาแกล้งครับ
ครับ
พอวิ่งไปดูปรากฏว่า ไม่เจอใคร
อืม
ครับผม ก็เป็นเรื่องของน้องคนที่หนึ่งครับแล้วก็
ครับ
น้องคนที่สองนะครับก็เดี๋ยวผมขอ อธิบายห้องที่น้องทำงานนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นฝ้าที่เป็นหลุมนะครับ
อืม
พี่แจ็คที่เป็นแผ่นๆแล้วก็จะเป็นห้องแอร์ครับ
อืม
เผอิญอยู่วันนั้นมันมีฝ้าอยู่หนึ่งแผ่นที่เขามาซ่อมแอร์แล้วเขาไม่ได้ปิด
ครับ
แล้วก็ไปตรงอยู่กับตรงหัวน้องพอดีเลย ครับ ทีนี้พอ กำลังทำงานไปสักพักหนึ่งน้องรู้สึกว่าเหมือนเห็นเป็นเงามันแกว่งๆในใจน้องก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอ้แผ่นที่มันแปะอยู่ตรงช่องแอร์ครับที่เป็นแผ่นสติ๊กเกอร์
อืม ครับ อืม ครับ
ที่ให้เห็นว่าแอร์ทำงานหรือไม่ทำงาน แต่ พอดูไปสักพักหนึ่ง มันแปลกๆน้องก็เลยหันหัวขึ้นไปมองปรากฏว่า
อืม
เจอผู้หญิงชุดขาวครับ
อืม
ห้อยหัวลงมาจากตรงช่องแอร์ครับแล้วก็
เออ
ผมมาย้อยมาเกือบที่จะเจอ ตรงหน้าน้องแล้วครับ
ครับ
แค่นั้นแหละครับน้องใส่เกียร์แล้วก็วิ่งอย่างเดียวนะครับ
อา
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของของน้องคนที่สองครับ
ๆ ครับ
แล้วก็ส่วนน้องคนที่สามที่เจอก็คือ ก็น้องเขาไปแอบหลับอยู่บริเวณตรงรถเข็นใส่งานนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอตื่นอ่าสะดุ้งสะดุ้งขึ้นมารู้สึกเหมือนมีคนสะกิดก็ปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวนั่งอยู่ตรงแขนรถเข็นนะครับ
อืม ครับ
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องแปลกๆที่ผมฟังมาจากน้องทั้งหมดสามคน
เออตอนนั้นที่ฟังเนี่ย ตัวของต้องถามคุณหนูก่อนเชื่อเขาไหมฮะ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นผมคิดว่าไม่เชื่ออาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับเวลาทำงานกลางคืนแล้วมันเบลอเบลอครับพี่แจ๊ค
อ่า อืมอืมอืม
ใช่อาจจะเป็นช่วงจังหวะง่วงนอนนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลย <coughs> ผมก็เลยด้วยตอนนั้นผมเองก็เป็นในส่วนของหัวหน้างานด้วย ซึ่งเหมือนศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่
อืมอืมอืม
ก็เลยก็เลย ตะโกนบอกว่า มันเป็นประมาณว่าเป็นเรื่องไร้สาระครับมัน
อ่า
ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมายืนเป็นเพื่อน
อ่า
ครับ พอคืนต่อมาผมก็ไปยืนเป็นเพื่อนเขาก็คือ
อ่า
ก็คือทั้งคืนนะครับไม่ไม่พบ สิ่งผิดปกติอะไรเลยครับ
ครับ
ก็เลยด้วยความปากพร่อยตอนนั้นก็คือตะโกนบอกไหนไม่เห็นมีผีเผลออะไรเลยหลอกกันเองทั้งนั้น
นี่ นี่โชว์ให้เด็กมันดู
ช่วยเด็กมันดูใกล้ครับตอนนั้น
เออ เออเออ
พอ พอถึงอ่าประมาณสักตีสี่ครึ่งนะครับ
ครับ
ก็ ทั้งคืนก็ไม่เจออะไรก็กิจวัตรประจำวันหลังจากที่ทำงานเสร็จก็คือจะเข้ามานอน
ครับ
ในออฟฟิศครับประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
ก็สักประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ ก็ผมก็เข้ามานอนในห้องเบรกก็เอาเสื่อมาปูนอนนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
ก็ลักษณะของการนอนก็คือจะนอนเป็นตัว แอล แล้วก็เอาหัวชนกัน
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเอาเท้ามาชนกับผมครับ
ครับ
พอนอนไปได้สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนมีมีอะไรมาโดนที่ที่หัว
อ่า
ซึ่งตอนนั้นในใจผมก็ยังคิดว่าเป็นมือของน้องที่นอนอยู่ตรงหัวผม
ครับ
ครับผม พอนอนไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่แขน
อืม
ก็ ยังคิดว่าเป็นน้องที่อยู่ข้างล่างแล้วก็จะมาหลอกผีผมซึ่งให้ให้คิดว่าให้ผมเชื่อ
ครับ
ครับ พอผมลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าไม่ใช่ครับ
อ่า
เห็นเป็นผู้หญิงชุดขาวครับพี่แจ็ค
อ่า
ก็ลักษณะเหมือนคนเดียวกันกับที่ที่น้องเล่าให้ฟัง
ครับ
นั่งทับอยู่ตรงหน้าอกผมอะครับแล้วก็
อ่า
เป็นผมยาว แล้วก็ในหางตาที่ผมมองก็คือเห็นเป็นเด็กตัวดำๆอายุประมาณสามขวบอะครับ
อ่า มีเด็กด้วย
มีเด็กด้วยครับก็คือนอนอยู่ข้างๆแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
<coughs> กำลังเหมือนกับเอามือจับผมของผมอยู่
ครับ
ครับ แล้วก็พอผม จะลุกขึ้นมา ก็ลุกไม่ได้ครับ
อืม
จังหวะนั้นผู้หญิงคนนั้นหันไปหาเด็กแล้วก็เรียกเหมือนเรียกลูกเขาอะครับเสียงแรกที่ผมได้ยินก็คือเขาเรียก
ครับ
เอ๊ะมาหาแม่มา
อา
ครับแล้วเด็กคนนั้นก็ค่อยๆคลานมาอยู่ข้างๆตัวผมอะครับพี่แจ๊ค
เออ
แล้วก็พอเขาเรียกลูกเขาเสร็จปุ๊บเขาก็หันหน้ากลับมาหาผมแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาครับ
ครับ
ผมของเธอก็ค่อยๆปิดลงมาที่หน้าผมอะครับแล้วก็ หน้าเกือบจะชนกันนะครับ
อา
แล้วพอ เธอก้มมาแล้วก็เธอก็หยุดแล้วก็ตะโกนมาว่า มึงอยากเจอกูนักใช่ไหม
อา
ครับก็นาทีนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ถูกอะครับพี่แจ็ค
ครับ
ซึ่ง ขยับตัวก็ขยับไม่ได้ แล้วก็ คิด บทสวดมนต์ไม่ออกก็เลยท่องนะโมตัสสะ
อา
ผู้หญิงคนนั้นก็ต่อด้วย ภะคะวะโตผมก็ในใจแล้วก็ ไปไม่ถูกแล้วครับตอนนี้
อา
ก็เลยคิดถึงหน้าครูบาอาจารย์แล้วก็คุณแม่ครับแล้วก็ผมก็เลยคิดในใจว่า
ๆครับ
คุณแม่ช่วยผมด้วยผมก็ตะโกนแม่ ปรากฏว่าสะดุ้งหลุดขึ้นมาครับพี่แจ็ค
อื อ ๆ ๆ
แล้วก็คนทั้งออฟฟิศตื่นมาหมดเลย
คือเพราะว่าเขาได้ยินเสียงว่าเราตะโกนคำว่าแม่
แล้วก็เดิน ใช่ครับแล้วก็ผมตะโกนเสร็จผมก็สะดุ้งขึ้นมา
เออ เออ
แล้วก็ ทั้งออฟฟิศลุกขึ้นมาดูผมหมดเลยว่าผมเป็นอะไร
ครับ
ผมก็บอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกน่าจะฝันร้าย
ครับ
ครับ ก็ ก็คืนนั้นผมก็ไม่ได้นอนเลยนั่ง
อืม
เฝ้าจนเช้าอะครับ
ครับ
แล้วก็เช้ามามี <coughs> มันมีเรื่องแปลกๆอยู่ที่ว่าน้องที่นอนอยู่ตรงหัวผมอะครับพี่แจ็ค
ครับ
อ่าเขามาถามว่าเมื่อคืนหนูฝันแปลกๆก็คือ หนูเห็นหนูรู้สึกว่าเหมือนมีเด็กตัวเล็กๆคลานเล่นอยู่ตรงบริเวณหัว
อา อา ครับ
ที่หัวเขาชนผมอะครับแล้วก็ มีผู้หญิงใส่ชุดขาวเดินเข้าประตูออฟฟิศมา
ครับ
แล้วก็มีผู้ชายอยู่หนึ่งคน
อืม
ยืนอยู่ข้างนอกแต่ว่าไม่ได้เข้ามาแต่ตาก็คือมองมาทางผม
อืม
ครับ ก็ผมก็บอกว่าอ่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรครับก็ซึ่งตอนนั้นก็ยัง ยังไม่มั่นใจครับก็ผมไปลองสืบสาวเล่าเรื่องดูก็ จริงๆบริเวณนั้นที่เป็นภูเขาอะครับ
อืม
มันจะเป็นเหมือนพื้นที่เป็นทำเป็นแคมป์คนงานครับพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็ มันมีเหตุการณ์ที่ว่าสามีครับไปเขาไปทานเหล้าแล้วก็เหมือนมีปากเสียงกันกับภรรยา
อา
แล้วก็ได้มีเหมือนเหตุเกิด แย่งมีดกันแล้วก็มีการแทงกันตายเกิดขึ้นนะครับก็มีพลาดไปโดนลูกด้วย
ครับ ครับ
ครับก็ตายยกครัวเลยครับผม
อ่าอ่า
ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์ต่อมา
ครับ
ก็ผมอาศัยช่วงวันหยุดนะครับไปตั้งโต๊ะกลางลายจัดชุดใหญ่เขาเลยครับ
อืมอืมจากไม่เชื่อนะ
ก็เรื่องราวมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
จากไม่เชื่อนะเฮ้ย
ครับจากไม่เชื่อ
หลอนเบลอทำงานดึกนี่เดี๋ยวไปยืนเป็นเพื่อน
ใช่ครับผม
เออเท่านั้นแหละฮะ คุณหนูก็เจอคือเป็นลักษณะของผู้หญิงคนเดียวกับที่คนในโรงงานเนี่ยเขาเห็นกัน
ใช่ครับ เห็นใช่ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนในโรงงานเห็นเยอะขนาดนี้เนี่ยนอกจากมีสติกเกอร์รูปของพระมาติดอยู่ตามพวกเครื่องจักรต่างๆแล้วเนี่ยทางเจ้าของโรงงานนะครับเขามีการทำบุญเขามีอะไรพวกนี้บ้างไหมอ่ะ
อ่ามันเป็นมันเป็นเหมือนโรงงานญี่ปุ่นนะครับพี่แจ็คพวกเรื่องเรื่องอย่างนี้เขาจะเขาจะไม่เชื่อครับ
อ๋อ อ่าจริงๆแล้วอ่ะญี่ปุ่นเชื่อเรื่องผีมากกว่าเรานะแต่
ซึ่ง ใช่ครับ
ด้วยความที่มันต่างที่ต่างถิ่นอ่ะ จะให้เขามานั่งทำพิธีเลยก็จะดูแบบโอ้โหเสียเสีย
ใช่ครับ
power
ครับผมใช่
เออเออเออฮะ
แต่หลังจากที่ผมออกมาประมาณสักสองปีรู้สึกจะตั้งเป็นศาลพระพิฆเนศตั้งศาลพระพรหมตรงบริเวณที่โรงที่อยู่เป็นภูเขาอะครับ
ครับ ครับ อย่างน้อยก็ต้องมี
ใช่ครับ
เออเอาไว้ให้คนคนงานอ่ะ
ก็ มันเจอมันเจอเจอกันเยอะครับก็คือ
อืมอืม
ก็จะมีหญิงชุดขาวแล้วก็จะเป็นคนแก่
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับที่เจอพื้นที่นั้นครับ
ครับ เออนะครับคือแน่นอนว่าก่อนที่จะมาเป็นพื้นที่ของโรงงานน่ะคุณผู้ฟังคุณหนู เป็นพื้นที่อะไรมาเก่าแก่ก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้ถูกไหม แล้วยิ่งเป็นโซนภาคตะวันออกอ่ะเราพูดกันตรงๆนะ
ใช่ครับ
โซนใกล้ๆกับที่จะมีโรงงานตั้งเลยออกไปไม่ไกลอ่ะ ฮวงซุยทั้งนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออนะครับก็อาจจะเป็นพื้นที่เก่าแก่อะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงแต่ที่แน่ๆเนี่ย คุณหนูทุกวันนี้เชื่อ
ใช่ครับทุกวันนี้เชื่อแล้วก็
ครับ
พวกเครื่องรางของขลัง เต็มตัวเลย
เออเออนะครับคืออย่างอย่างที่เราฟังกันมาหลายเรื่องนะส่วนมากจะมีคนแบบเจอเจอแล้วจะมาเจอแบบหัวหน้าอย่างคุณหนูเนี่ย ต้องมีความไม่เชื่อไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกน้อง ทำให้เด็กมันดู แต่ผลสุดท้ายเนี่ยไม่รอด
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> เออเอออุ้ยขอบคุณมากครับคุณหนูที่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วทุกวันนี้ที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ฮะ มีเจออะไรแปลกๆบ้างไหมคุณหนู
อ่า ที่ทำงานใหม่ไม่เจอครับเพราะว่าเป็นที่เหมือนที่ติดในเมืองนิดนึง
ครับ อ๋อโอเค
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจอะเนาะ
ครับผม
โอเคได้ฮะคุณหนูยังไงขอบคุณมากๆสำหรับคืนนี้นะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับพี่แจ๊ค
นะขอบพระคุณครับคุณหนูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ